โอมชาญติ oh, วันนี้วันที่15เดือนกระดักกดาคมปี2023เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานจงให้ข่าวสภาพของลูกกับพ่อด้วยหัวใจที่เปิดกว้างการจดจำของพ่อจะสามารถอยู่ในหัวใจที่แท้จริงและเปิดได้เท่านั้น คำถามของเมรีในวันนี้แม้นว่าลูกทั้งหนุ่มและแก่ทั้งหลายจะอยู่ในเวลานี้ในสภาพเกษียณของเขาคำพูดอะไรที่ลูกนั้นไม่สามารถพูดออกมาได้คำตอบบาบาเดี๋ยวนี้ s <S เ,เร่งเร่งรีบหน่อย ให้เรากลับบ้านมีความทุกข์มากมายที่นี่บาบาพูดว่าลูกๆล,ลูกไม่สามารถพูดสิ่งนี้ได้เพราะลูกเดี๋ยวนี้นั่งอยู่เบื้องหน้าพระเจ้า,จาลูกเดี๋ยวนี้ได้รับตักแห่งความเยือกเย็นในเวลานี้นั้นลูกได้มาเป็นผู้ที่อยู่สูงสุดของที่สูงในยุคทองแล้วองศาของลูกนั้นจะถูกทำให้ลดลง ลูกจะมาเป็นลูกของเทพไม่ใช่ลูกของพระเจ้าและนี่แหละทำไมลูกจึงไม่สามารถพูดได้ว่ารีบรีบ,รบหน่อยสาระของคุณธรรมในการปฏิบัติในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะได้รับทุนให้ศึกษาอย่างดีมากๆวิ่งแข่งที่จะนั่งอยู่บนบัลลังให้อยู่ในการจดจำในขณะที่ทำทุกสิ่ง ลูกลูกนั้นอยู่ในการแสวงบุญทางจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นจงเอาการจดจำของทุกคนอื่นๆออกไปจากสติปัญญาของลูก แล้วก็อยู่ในการจดจำของพ่อให้ได้ตลอดเวลารักษาทะเบียนการจดจำของลูกไว้ให้ดีพรของบับตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นตัวของพลังแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีค่า ควรศัก,กระดยการอําราจากกิเลสทั้งหลายแล้วจงมาเป็นโยคีตลอดเวลาและบริสุทธิ์ตลอดเวลาขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวของพลังและเป็นผู้ที่มีค่า <I S 1> ควรศัก,กระโดยการอําราจากกิเลสทั้งหลายและมาเป็นโยคีตลอดเวลาและบริสุทธิ์ตลอดเวลา,ล,ล,วล,าลูกๆทั้งหลายได้รับพรสาะ สองพรหลักๆจากพ่อขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเป็นโยคีตลอดเวลาและขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างบริสุทธิ์ผู้ที่มีประสบกับการกับพรเหล่านี้อยู่ในชีวิตของเขามันไม่ใช่โยคีเพียงแค่สองหรือสี่ชั่วโมงเท่านั้นแต่พวกเขานั้นจะมาเป็นโยคีตลอดเวลา พวกเขานั้นไม่ใช่บริสุทธิ์เพียงแค่ในบางครั้งแต่จะอยู่อย่างบริสุทธิ์ตลอดเวลาและได้อําราจากกิเลสทั้งหลายมันจะไม่ใช่ว่าพวกเขานั้นบางครั้งโกรธหรือมีการติดยึดกิเลสต่างๆจะไม่ปล่อยให้ลูกนั้นเป็นตัวของการจดจำได้ โยคีเช่นนั้นเท่านั้นผู้ที่เป็นตัวของพลังและเป็นผู้ที่คงอยู่อย่างบริสุทธิ์ตลอดเวลาจากมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะคติพจน์ในวันนี้ให้อยู่ในเบื้องหน้าพระอาทิตย์แห่งความรู้ตลอดเวลาแล้วเมาแห่งโชคของลูกก็จะอยู่กับลูกได้อยู่เสมอ ให้อยู่เบื้องหน้าพระอาทิตย์แห่งความรู้ตลอดเวลาแล้วเงาแห่งโชคของลูกก็จะอยู่กับลูกได้ตลอดเวลาอัจฉะโอมชานติ